นี่ฝนกุมกุม แต่ว่าทรงทรงสิตกอยู่ตกแต่เมื่อคืนแล้ว เสียอวงครับเจวาง เออวาน สิบสิบสามคนนะครับสิบสามคน บอกกัดชิม <laughs> อ่ามีลูกชายมาวานอยู่ว่าสันเออลูกชายนี่หมอคู่อาหมอคู่อานี่กะสิจักกะสิเอาเถียดใจดอก ย่านแรกอยู่ย่านแรกอยู่
สุดท้ายจูบกูแล้ว
เออจุดดอกพูแล้วโอ้โหบทสุดท้ายเรายังหลายอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นมาซอยครับเม็ดนาวาน
คนคนละ
เออเนี่ย
โอ้เพิ่นก็ละคุ้มเพิ่นบ่จากคุ้มเฮาแม่นบ่ มันมีคนเป่าเนาะลูกชายเพิ่นเป่าเนาะ
พ่อเฒ่าท่ายังบ่ทันละ
ยังยังพอเฒ่าท่าพอท่าเดียวานมื้อนี้คือไปเห็นพอเฒ่าท่ามา
โอ้เราสิไปบ้าน
โอ้แน่ไหเกิดเข็นพี่ไออูอยู่บ่นี่กะซั่น ฮะ
บ่ได้ไป
คือ
บ้านพ่อเฒ่าเรา
ไปเอางัว
เออแต่อันนี้เงินอยู่ในเขาอ่ะนะแต่ขอสิไปเอาอ่ะนะ
เฮ้ บาโทเงินอยู่นำจากคนซื้อเนาะแต่พอเฒ่าเฮาเราเป็นคนพาไปนั่น
ไปบ้านพ่อเฒ่าเราเนาะ
เออนะครับกะ
บ่ไปกันตะท่ารอกันขึ้นเขาใต้
เรานอนบ่หลับแต่เมื่อคืนแล้ว
ถ้าไปหอดศรีสะเกษเมื่อกี้เขาอยู่บ้านนก
เออนี่พ่อใหญ่สัง โอ้หมอครูอานี่วานเป็นบ่น้อนี่เนาะ เออพ่อจะสิเป็นเป็นลูกเขยไปเป็นลูกเขยบ้านทางพูนบ้านโคกลามบ้านสีแมบ <laughs> นี่ครับป้าบักท่านเพิ่น นี่น้ำคัดแท้นี่มีแต่ของกินของอยาก ครับเมืองคนเอ้ยนี่ลูกเขย ลูกเขยลูกเขยมาใหม่นะครับก็มาร่วมเพิ่นนะเพิ่นกางเกงสีส้มนี่ กางเกงสีส้มนี่ลูกเขยทะลอง เอ้ยเป็นนักกันเอาหมดเพิ่นว่าเขาเมืองตาเลียวก็ต้องเลียวตาตามแหละ ครับผมมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นนะครับก็มาถ่ายซื่อๆมีมีมีธุระสิไปประชุมอยู่ทางพูนใกล้เติบนะครับ ผู้ใดพี่น้องใดอยากอยากให้คนไปวานนะครับคนบัดกุ้งกับมาวานเนี่ยคนบัดกุ้ง มาติดต่อได้ครับ ติดต่อหัวหน้าอวง หัวหน้าสัง บ่เอาซิผู้ใหญ่เหลือง ผู้ซอยเหลืองอบตสังครับเออมาติดต่อพวกนี้ ที่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เหลือง เออผู้ใหญ่เหลืองผู้ซอยเหลืองอบตสัง ขอบคุณครับ